สวัสดีครับ วันนี้ไปกับครัวหลังบ้านทำแล้วครับ วันนี้ จะได้ปลาเพี้ยมาครับ ลาบปลาเพี้ยครับลาบปลาเพี้ยครับวันนี้ นะครับก่อนอื่นเราไปเตรียมปลากันก่อนครับ ตัวหมกกำลังเหมาะครับ จัดการกับปลาเรียบร้อยนะครับ แยกเอาเนื้อ กระดูกกระดูกนี่เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มเป็นน้ำซุปนะครับ อันนี้เกล็ดมันครับเดี๋ยวไปไปทอดแป้งมีมันครับ กับหนังมันครับเดี๋ยวไปทอดแป้งมีนะครับ อันนี้ขี้ปลาครับเดี๋ยวเอามกครับ กินหม้อจำลำจำลำครับ ต้มน้ำเดือดแล้วนะครับ ใส่หัวปลาก้างปลากระดูกปลาที่เฮา ไว้ตะกี้นะครับเตรียมไว้ตะกี้นะครับ ตอนต้มนี่มันต้องใส่อย่างไรครับ ใส่เกลือก่อนอย่างเดียวพอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเอาน้ำซุปนี่มา ใช้เป็นน้ำกดลาบอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาเดือนเขาก่อน ตักน้ำมาพักไว้นะครับ น้ำมันเดือดแล้วครับเขาก็ตักเอากันน้ำมันไว้นะครับ เราจะเอาไว้กดลาบนะครับ พักไว้ให้มันเย็นนะครับ ขี้ปลาเขาก็ย่างไฟอ่อนไว้นะครับ น้ำสีเขาต้มไว้ตามไว้กับปรุงรสนะครับ ใส่ชูรสเข้าไปอย่างเดียวพอแล้วครับ แล้วเดือดแล้วเดี๋ยวเขาก็ ปิดเตานะครับ เดี๋ยวค่อยมาปรุงกันทีหลังทำรอบครับ จะเติม พริกเติมมะนาวก็ว่ากันทำกำนะครับ เก็บปลานะครับแตกมีมันนะครับน้ำมันร้อนแล้วก็ลงไปเลย นะครับ แล้วก็เอามาพักไว้ครับ ทำปลานะครับลงไปทอดเลย ให้มันเหลืองนะครับเหมือนกันนะครับ แล้วนะครับเหลืองกรอบแล้วเขาก็พอแล้วครับ เดี๋ยวมันมากรอบข้างนอกนะครับ ลาบครับลาบ ก่อนจะลาบก็เรื่องผีมีผีเคียงก่อนนะครับนอ ใส่เกลือลงไปครับ แล้วก็ลาบ ลาบต่อไปครับ ลาบมันเรียกเลยครับนี่กะลาบให้มันเหนียวเหนียว เดี๋ยวมาพอกันทำกำครับตอนมันเลือกแล้วครับ เหนียวขนาดนั้นแล้วครับ ติดมีดขนาดนั้นแล้วครับ เอาละครับเหนียวเหนียวขนาดนี้ก็ พอแล้วนะครับ ตามมาตามมาพักใส่กระมังไว้ครับ นะครับก่อนไปก้นลาบก็เหมือนเดิมครับ มันมีแห้งก้นครับ น้ำต้มนะครับที่เขาต้มไว้ตะกี้ ใส่ลงไปเลย สองปากก่อนนะครับ พริกลาบครับ ตามชอบครับ ที่ผมคั่วไว้แต่ได้แล้วครับใส่ไปเป็นเสี้ยง หอมเครื่องเทศขนาดนะครับนี่ ผงชูรสนะครับ เกลือแหมน้อย จังหวะครับมักเผ็ดก็ใส่พริกเข้าไปแหมน้อยครับผมคนมันเข้ากันครับเนี่ย มันเข้าเข้ากันนะครับมันเหนียวนะครับเดี๋ยว อย่างได้ตีแล้วก็ไม่กระจิ้มพอครับ จิ้มพอนะครับ อืมครับแล้วครับ จากนั้นก็ใส่ลงไปนะครับเห็นไหมครับโอเค โอ้เข้ากันดีแล้วครับ ใส่ผักลงไปครับเข้าไปหอมดวนต้นหอมผักชีครับ ใส่ลงไปคนให้เข้ากันเลยครับ โอเคครับไปตักจิ้มกันเลยครับไปจิ้มกันครับ เก็บปลาที่เขา เอาไว้นะครับใส่ลงไปเลย ที่มือครับ ลงไปครับรอบครับ กระเทียมเจียวก็หอมเจียวนะครับ กินครับได้เวลากินแล้ว คำนึงครับอ่อนเลยครับ ทำยังไงครับผักหมา อืม เยี่ยมครับ เอาสักคำนะครับคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆเหมือนเดิมครับ ตองครับ ลาบปลาครับเหนียวเหมาะขนาดครับ วันนี้ก็ไปกันนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ครัวหลังบ้านช่องปู่กะย่า Everywhere ขอบคุณครับ